รัฐบาลเนี่ยแย่มากๆอำมหิตมากๆมันต้องการล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์เพื่อให้ประเทศมันเจ๊งให้ทุกคนเจ๊งไม่มีจะแดกกลายเป็นขอทานเศรษฐกิจเจ๊งหมดรีสอร์ทโรงแรมอะไรเจ๊งหมด และพวกมันน่ะก็ร่วมกับเจ้าสัวที่รวยๆในประเทศเนี่ยช้อปปิ้งของถูก ซื้อโรงแรมถูกๆซื้อรีสอร์ทถูกๆซื้ออาคารถูกๆซื้อที่ดินถูกๆที่คนเขาเจ๊งกันแล้วกลัวโดนยึด ก็เหมือนกับการบินไทยเนี่ย ทำให้เจ๊งใช่ไหมเสร็จแล้วก็ขายอาคารสิบอาคารก็พวกเจ้าสัวซื้อไปทางนั้นซื้อไปถูกๆแล้ววันนี้ก็มาประกาศบอกว่าการบินไทย กำไรหมื่นกว่าล้านพ่อมึงตายควยเย็ดแม่ ขายทรัพย์สมบัติแดกนะบอกว่ากำไรหมื่นกว่าล้าน การบินไทยมันเป็นรัฐวิสาหกิจ รัฐวิสาหกิจแปลว่า รัฐบาลเป็นเจ้าของบริษัทที่รัฐบาลเป็นเจ้าของ เลวไหมคะ มันล็อกดาวน์ มันล็อกดาวน์เพราะว่ามันต้องการให้คนไทยกลายเป็นขอทานไม่มีจะแดกเจ๊งกันหมดทุกคนเจ๊งกันหมดตอนนี้มันช้อปปิ้งของถูก ช้อปปิ้งของถูกแต่ละจังหวัดโรงแรมรีสอร์ทที่ดินต่างๆพวกมันน่ะซื้อไว้นี่คือความเลวของมันความเลวของไอ้รัฐบาลนี้ นโยบายทุกอย่างนะมันเอื้อเจ้าสัวร่วมมือกันไงกว่าช้อปปิ้งของถูก แล้วคนมันไม่มีจะแดกอะโรงแรมต่างๆไอ้สายการบินต่างๆก็ต้องเทขาย มันก็กว้านซื้อกว้านซื้อกว้านซื้อแล้วคอยดูปีหกห้าเนี่ยมันจะรวยอันดับหนึ่งของโลก เพราะมันช้อปปิ้งของถูกจากโรงแรมน่ะค่ะ อย่างสวนนงนุชน่ะก็บอกว่า จะอยู่ได้ไม่กี่เดือน และสมมติเขาขายเนี่ยมันก็ไปกว้านซื้อถูกๆสมมติราคาหมื่นล้านก็ซื้อในราคาพันล้านถูกไปตั้งเก้าพันล้าน นี่คือความเลวของรัฐบาลนี้แต่ประชาชนก็ยังโง่ มันล็อกดาวน์ว่าอ่ะ เพื่อชาติเพื่อชาติเพื่อชาติ แต่หารู้ไหมว่ามันทำให้ทุกคนเจ๊งหมด แล้วมันก็ตอนนี้พวกมันกำลังกว้านซื้อมันซื้อไปหลายจังหวัดแล้วมันยังซื้อไม่หมดมันเลยต้องให้ล็อกดาวน์ต่อเพื่อให้มันเจ๊งไง แค่นี้ยังฉลาดพอหรือยังทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมมันไม่สั่งวัคซีนดีๆเข้ามา ป่านนี้มันยังไม่ได้มัดจำเลยนะมึงรู้หรือเปล่า ไฟเซอร์ยังไม่ได้มัดจำเพิ่งจะมามัดจำวันนี้อ่ะ ทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศเจ๊งสมใจแล้วมันก็กว้านช้อปปิ้งซื้อของถูกๆมึงมาดูเด็กแถวบ้านกูคนติดป้ายขายเต็มเลย ไปพูดให้สลิ่มฉลาดช่างหัวมันค่ะ มันก็ไม่ได้มาดูกู ทำไมกูจะต้องไปพูดกับมันกูไม่ได้ให้ค่ามันค่ะ คนที่มาดูกูกูพูดให้รู้เท่านั้นเองแล้วพวกมึงอยากจะโง่ต่อไปก็เรื่องของมึง